ค่ะ ท่านอังคณาค่ะขอถามเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ขณะนี้ค่ะวันนี้ก็เริ่มที่จะมีการประชุมเอ่อ เจ บี ซี แล้วค่ะในฐานะที่ท่านเป็นอดีตประธานกรรมาธิการการเมืองมีการติดตามสถานการณ์หรือให้ข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะเพื่อให้สถานการณ์เบาบางคลี่คลายลงอะค่ะ
คือวันนี้เริ่มประชุม จี บี ซี นะคะ แล้วก็ในการประชุมเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่สองทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้มานั่งเอ่อก็คือนั่งเผชิญหน้ากัน แล้วก็คือคงต้องหาทางในการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนกับทุกท่านเลยนะคะ ก็คือเอ่อเวลาที่มีเอ่อคือคู่ขัดแย้งอะค่ะในประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณว่าให้หยุดยิงนะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังมีการก่อเหตุความรุนแรงกันเกิดขึ้นได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ปฏิบัติตามหลักการระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง แล้วก็จะเป็นความชอบธรรมของประเทศไทยนะคะ ในการที่จะมาต่อรองต่างๆนะคะ แต่ว่าในส่วนของกัมพูชาเนี่ยเราก็เรียกร้องให้กัมพูชาเองก็ปฏิบัติตามข้อตกลงเช่นกันนะคะ แล้วการที่หลังจากที่ได้มีการหารือกันแล้วเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสกลับมานั่งอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ซึ่งก็ควรที่จะมีการ แลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาร่วมกันนะคะ อะไรบ้างที่ยังเป็นอุปสรรคนะคะ ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ และเห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องแก้ไขนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียหรืออินฟลูอะค่ะ หรือข่าวปลอมซึ่งออกมาเยอะมากเลยนะคะ เราไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าเป็นเป็นข่าวปลอมที่ออกมาจากฝ่ายไหน แล้วก็คนที่เสพสื่อส่วนใหญ่เนี่ยก็พร้อมที่จะเชื่อโดยไม่ได้ตรวจสอบ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นการยั่วยุ แล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นการแทรกแซงนะคะ การหารือกันอย่างสร้างสรรค์ด้วย
ท่านคะแต่ตอนนี้ค่ะเหมือนทางกัมพูชาจะยอมนั่งโต๊ะเจรจาทวิภาคีกับไทยแล้วแต่ว่าก็ยังดูเหมือนมีนัยยะวาระซ่อนเร้นต่างๆในเกมระหว่างประเทศนี้อยู่ค่ะท่านดูเหมือนทางกัมพูชาไม่จริงใจกับใครกับไทยอะค่ะ
คือกัมพูชาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ เขาเป็นประเทศที่ผ่านการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มานะคะ เขาผ่านเหตุการณ์ความรุนแรงมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอก็คือเรื่องของแท็กติกต่างๆที่นำมาใช้เนี่ย แล้วก็คือความไม่ตรงไปตรงมานะคะ ที่ทุกฝ่ายเราก็เห็นได้อยู่นะคะ ตรงเนี้ยเห็นเอ่อเชื่อว่านะคะฝ่ายไทยเองก็คงที่จะต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา หารือหรือพูดคุยบนโต๊ะเจรจาเช่นกัน เช่นในเมื่อรับปากว่าจะหยุดยิงทำไมจึงยังไม่หยุดนะคะ อย่างเมื่อวานก็มีการมีระเบิดที่มาตกอยู่กลางถนนนะคะ จนกระทั่งก็มีการทำลายกันอะไรแบบนี้ นี่ถ้าเกิดว่าไปโดนคนบริสุทธิ์อะไรขึ้นมาก็จะเป็นโศกนาฏกรรมอีกอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้กัมพูชาจำเป็นนะคะที่จะต้องยอมรับในข้อตกลงที่เกิดบนบนพื้นที่เจรจานะคะ เพราะว่าก็มีสักขีพยานนะคะ เอ่อทั้งมาเลเซียเองที่ก็เสนอตัวที่จะเข้าไปเป็นเอ่อเป็นพยานนะคะเป็นคนกลางนะคะในการที่จะอำนวยความสะดวกให้ไทยกับกัมพูชาพูดคุยกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความจริงใจนะคะคือในฐานะประเทศเพื่อนบ้านนะคะทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ยยังไงก็ย้ายประเทศหนีไม่ได้ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้แต่ว่าการแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของประชาชนทั้งสองฝ่ายนะคะซึ่งจะต้องได้รับความเคารพมาค่ะ
ท่านคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นประจักษ์ได้ชัดแล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในทั้งประชาชนในพื้นที่ชายแดนรวมถึงทหารกรณีที่กัมพูชาเองไม่ได้จัดการกับศพของทหารของตัวเองค่ะท่านตรงนี้มันสะท้อนนัยยะอะไรบ้างคะเรื่องของมนุษยธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่าน
คือตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่คือกัมพูชาเนี่ยให้สัตยาบันอนุสัญญาการบังคับสูญหายด้วยนะคะแล้วก็กรณีของทหารที่มาเสียชีวิตแล้วไม่ได้พิสูจน์ทราบว่าเขาเป็นใครเนี่ยแล้วบอกญาติไม่ได้เลยนะคะว่าคนเหล่านี้คือคือเอ่อหายไปไหนนะคะหรือเสียชีวิตที่ไหนนะคะคืนศพให้ญาติไม่ได้เนี่ยตรงนี้ถือเป็นการละเมิดอนุสัญญานะคะซึ่งทางกัมพูชาต้องตระหนักถึงเรื่องนี้เพราะวันนี้ถ้าญาติยังไม่รู้เลยนะคะว่าทหารเหล่านี้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยญาติก็จะคิดว่าเขาคือผู้สูญหายในสงครามนะคะซึ่งตรงนี้จะขัดต่ออนุสัญญานะคะในส่วนของทางการไทยเนี่ยนะคะไทยคงเข้าไปเข้าไปช่วยในการที่จะเก็บศพไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ของประเทศไทยนะคะดังนั้นตรงนี้ประเทศกัมพูชาเองต้องมีความรับผิดชอบต่อพลเมืองของตนนะคะเพราะกัมพูชาเนี่ยหลังสงครามการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะกัมพูชาเนี่ยให้สัตยาบันอนุสัญญาระหว่างประเทศเยอะมากเลยค่ะแต่ปัญหาที่ท้าทายก็คือไม่ได้มีการปฏิบัติตาม ข้อกฎหมายหรืออนุสัญญาระหว่างประเทศที่ตัวเองเป็นภาคีนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่น่ากังวลนะคะก็ส่วนตัวก็คงเรียกร้องนะคะว่ารัฐบาลกัมพูชาก็ควรที่จะให้เกียรตินะคะกับคนที่เสียชีวิตนะคะถึงแม้จะเป็นทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยการเคารพศพนะคะการคืนศพให้กับญาติเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยควรที่จะรีบเร่งดำเนินการนะคะแล้วก็พิสูจน์ ดี เอ็น เอ และคืนศพให้กับญาติโดยเร็วที่สุดด้วย
ท่านคะที่เขายังไม่ดำเนินการคืนนี่เป็นเพราะว่าอาจจะเหมือนว่าใช้ยุทธยุทธศาสตร์เรื่องของการโจมตีข่าวข่าวในระหว่างชายแดนไหมคะว่าว่าไทยเนี่ยไม่ไม่คืนศพหรือว่าทำอะไรกับศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าเกมการเมืองระหว่างประเทศอะค่ะ
คือที่จริง ที่จริงทางทางการไทยเนี่ยค่ะก็มีการถ่ายภาพนะคะที่เราเห็นเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียอยู่นะคะก็มีการถ่ายภาพทหารที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะแล้วก็คือพื้นที่ตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วทางไทยเนี่ยคงไม่สามารถที่จะก้าวล่วงล้ำเข้าไปได้เลยเราก็ไม่รู้ด้วยมีการฝังกับระเบิดอะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะเอ่อเรามีภาพถ่ายยืนยันนะคะและกัมพูชาเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็ควรที่จะมาพิสูจน์นะคะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมี มีศพทหารกัมพูชาอยู่จริงหรือไม่ ตรงนี้ก็อยากฝากไปถึงประชาชนของกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะครอบครัวของทหาร ก็อยากจะให้มีการเรียกร้องนะคะ ต่อการกองทัพของกัมพูชานะคะ ต่อรัฐบาลกัมพูชาด้วย ในการที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
สุดท้ายในเรื่องของไทยกัมพูชาค่ะท่านมองว่าเรื่องของการสื่อสารบนเวทีโลกของไทยนี่ยังตามหลังของกัมพูชาไหมคะไม่ว่าแท็กติกทางการเมืองต่างๆในการเชิญทูตอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านดูเหมือนกัมพูชาเขาจะวางแผนแบบไปไกลกว่าเราหลาย step แล้วอะค่ะ
คือต้องยอมรับเลยนะคะว่าตอนเริ่มต้นตอนเริ่มต้นความขัดแย้งหรือการใช้ความรุนแรงต่อกันเนี่ยนะคะไทยช้ามากเลยค่ะในเรื่องของการที่จะสื่อสารไปยังประชาคมโลก แต่ว่าที่เห็นจากแถลงข้อเท็จจริงนะคะของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ามีความก้าวหน้าแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะ อย่างเช่นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ยก็ออกมาแถลงประณามไทยนะคะ ซึ่งกระทรวงต่างประเทศก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะว่า ไทยไม่ได้ดำเนินการแบบนั้นไม่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะ ไม่ได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสถาบันสิทธิมนุษยชนระดับชาตินะคะ เหมือนกรรมการสิทธิของไทย เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยสหประชาชาติได้เข้าไปตั้งนะคะ หน่วยงานอิสระอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ากรรมการสิทธิ์ของกัมพูชายังอยู่ภายใต้รัฐบาล คือรัฐบาลกัมพูชาเป็นคนตั้งนะคะ ดังนั้นจึงเป็นกรรมการที่ไม่ได้ทำงานแบบเป็นอิสระนะคะ แล้ว แถลงข้อเท็จจริงในในฉบับเดียวกันนี้ค่ะ ในย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ได้ ได้ได้ระบุนะคะว่าจะเปิดโอกาสนะคะ คือเชิญทางสำนักผู้แทนสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ และก็ผู้แทนกาชาดระหว่างประเทศเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย คือเข้าไปเยี่ยมนะคะ ทหารที่ถูกควบคุมตัว ยี่สิบ คน ซึ่งก็หวังว่าในการอนุญาตให้ทางผู้แทนข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน แล้วก็ ไอ ซี อาร์ ซี เข้าไปพบเนี่ยค่ะ ทางการไทยจะเปิดโอกาสให้เยี่ยมกับ เชลยที่ที่เรียกว่าอะไรคะ สายลับนะคะ สายลับของกัมพูชาที่ถูกจับมาด้วยค่ะ เพราะว่าคือตรงนี้เป็นการการที่ให้หน่วยงานระหว่างประเทศเข้าไปเยี่ยมนะคะ หน่วยงานสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะเป็นการสร้างหลักประกันนะคะว่าทหาร ยี่สิบ นายนะคะ ที่ไทยเนี่ยควบคุมตัวไว้นะคะ หรือตัวสายลับเองก็ตามเนี่ยจะได้รับปฏิการปฏิบัตินะคะ ตามมาตรฐานสากลนะคะ จะไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเด็ดขาด ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการตอบสนองที่ต้องเรียกว่า ทันท่วงทีของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ถึงแม้ที่ผ่านมาตอนต้นๆเนี่ยจะดูล่าช้ามากค่ะ ทั้งการเชิญทูตอะไรต่อมีอะไรต่างๆ
ท่านอังคณาไทยกัมพูชานี่ไม่น่าจบได้โดยง่ายใช่ไหมคะเพราะว่าดูเหมือนตอนนี้ก็มีหลายฝ่ายทางประเทศยุโรปก็จับตาบทบาทของประเทศมหาอำนาจที่เป็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือว่าจีนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือพูดไปแล้วในภูมิภาคภูมิภาคอาเซียนนะคะเอ่อจะมี ประประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนนะคะหรืออเมริกาก็ตามประเทศมหาอำนาจเนี่ยที่เข้ามานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะเรื่องของการทำธุรกิจที่อาจจะมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะจนถึงตอนนี้เวลาที่มีการมีมีการยิงนะคะมีการปะทะอะไรแบบนี้ถามว่าแล้วประเทศใหญ่ๆอย่างไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออเมริกาเนี่ยก็ไม่คือเข้ามาสังเกตการณ์นะคะแต่ก็ไม่เท่าที่ดูอยู่ก็ยังไม่ได้ยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเนื่องจากประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ก็ล้วนแต่มีผลประโยชน์ทั้งในกัมพูชาและไทยด้วยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องจับตามองค่ะ